เอ่อปวดแก้มก้น ปวดเอวร้าวลงขานะครับ ให้คลึงตรง นี้ก่อนอันดับหนึ่งตรงแก้มก้น ข้างที่ปวดแถวนี้ จะต้องนิ่มถ้าเป็นก้อนแข็ง ให้คลึงไม่ต้องกดแรง ใช้ศอก วางลงไปเฉยๆนะแล้วก็คลึง คลึงวนเบาๆไปเรื่อยๆตรงแก้มก้น เนี่ยมันจะดังกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับปล่อยมัน ตรงนี้เนี่ยตรงไหนที่กึกกักกึกกักเราค่อยๆคลึงไปเรื่อยๆเนี่ย ตามกล้ามเนื้อเนี่ย นะคลึงไปเบาๆไม่ต้องกดแรงนะเพราะพวกนี้มันจะปวดมาก คลึงจุดเดียวไปเรื่อยๆ คลึง คลึงคลึง นะ คลึงคลึง พอมันคลึงแล้วรู้สึกว่าเนี่ยมันจะเป็นก้อนส่วนใหญ่จะมีก้อนตรงจุดนี้ ช่วงนี้ แล้วแถบกระเบนเหน็บตรงนี้จะเป็นก้อนหนากระเบนเหน็บต้องเล็กนะต้องต้อง เหลือเล็ก แคบๆท่านใหญ่มากอย่างนี้เราต้องคลึงให้มันออก เนี่ยแล้วดันไปให้มันแตกกรวบกรวบเนี่ย พวกหินปูนมันเกาะกล้ามเนื้อ คลึงเบาๆมันจะดังกรอบกรอบไปเรื่อยๆ คลึงสัก คลึงไปเรื่อยๆสัก สิบห้านาที เนี่ยแล้วแถบด้านข้างนี้ตรงนี้ก็ ใช่ แถบด้านนี้นะคลึงไป เนี่ยมันจะดังกรอบกับกรอบกับแล้วมันจะคลายกล้ามเนื้อมันจะคลายขึ้นอาการปวดมันจะน้อยลง เนี่ยคลึงไปเรื่อยๆนะ พอคลึงจนรู้สึกว่าขามันเริ่ม ปวดน้อยลงหรือ ดีขึ้น ก็ให้มาไล่ดูว่าตรงนี้แข็งหรือเปล่าตรงช่วงเอว บางคนถ้าเป็นตรงนี้จะแข็งมาก เราก็ค่อยๆคลึงข้างๆเอวด้วยนี่ ตรงนี้ คลึงไป มันจะกรุบกรับกรุบกรับ คลึงไปเรื่อยๆตรงแถวนี้ เนี่ยแล้วด้านข้างแถบแถบด้าน ด้านข้างขาพวกนี้ฮะคลึงไป แต่มันใช้เวลานิดนึงแต่อาการปวดจะดีได้ คลึงฮะ พอเสร็จคลึงแถบด้านนี้เสร็จให้มาช่วง เอว ช่วงระหว่างกระเบนเหน็บกับช่วงกระดูกช่วงข้อต่อกระดูกสันหลังกับกระเบนเหน็บเนี่ยแถบด้านนี้ แถวที่ผ่าเนี่ยฮะ หรือ หรือ ยังไม่เคยผ่าหรือผ่าแล้วก็เหมือนกันนะแถวนี้ เราก็ท่อนแขนวางเบาๆนะถ้าผ่าแล้วก็ต้องยิ่งเบาหน่อยแค่แตะวางแตะไว้แล้วคลึงเบาๆไปเรื่อยๆ เนี่ย ข้างๆตรงนี้ นะ พอคลึงตรงนี้มันก็จะเบาขึ้น หรือ หรือตรงไหนที่ปวดเราก็คลึงเข้าไปเลย จุดที่ปวดอ่ะคลึงเบาๆระวังถ้าพวกผ่าใส่เหล็กแล้วก็ระวังเหล็กเสียหายแล้วก็ค่อยๆคลึงไปเรื่อยๆนะฮะ คลึงเบาๆไป มันจะเสียงดังกรุบกรับกรุบกรับนี่แหละฮะสาเหตุที่ทำให้ปวด คลึงไป คลึงไปให้มันจนมันเหลือน้อยที่สุด มันก็ เพราะพวกนี้เกิดจากไอ้พวก หินปูนแคลเซียมมันเกาะกระดูกสันหลังเกาะกระเบนเหน็บเป็นก้อนหนา เราคลึงให้มันที่เกาะที่กระเบนเหน็บพวกนี้ออกให้หมด ให้ได้เยอะที่สุด แล้วมันจะโล่งขาจะเบา เนี่ยฮะ ลองดู เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยครับ คลึง ใช้คลึงอย่างเดียวอย่ากดแรงนะฮะ สำคัญ ไม่ต้องไม่ต้องให้เจ็บไม่จำเป็นต้องเจ็บวิธีการนวดคลึงเบาๆค่อยๆให้มันสลายไปแล้วแล้วอาการปวดมันจะหายไปครับ นะฮะ ช่วงเอว เนี่ยแบบนี้ ถ้าเนื้อแข็งเนื้อตรงนี้แข็งนะก็ใช่แน่นอนคลึงให้เนื้อนิ่ม สะโพกก็ต้องนิ่ม เนี่ยต้องจับจับเป็นเนื้อนิ่มให้หมดอาการปวดมันจะไม่มี แต่ถ้าเกิดมันแข็ง ก็อาการปวดกล้ามเนื้อมันจะไอหินปูนจะเกาะกล้ามเนื้อพวกเนี้ยทำให้กล้ามเนื้อมันแข็ง เวลาเดินหรืออะไรกล้ามเนื้อมันยืดหยุ่นไม่ได้ มันก็จะทำให้ตึงปวด แล้วถ้าปวดแถวก้นกบหรืออะไร ก็คลึงคลึงใช้คลึงอย่างเดียวฮะตรงก้นกบตรงที่ปวดจุดที่ปวด คลึงเบาๆไปเรื่อยๆหามุมคลึง ลองดูว่าคลึงตรงไหนแล้วมันจะ เส้นไอ้ที่เกาะกล้ามเนื้อ มันจะ มันจะสลายได้ดีลองลองเปลี่ยน คลึงถ้าคลึงขวางไม่ได้คลึงเฉียงเฉียงหรือตรงนี้มุม เนี่ยจุดจุด จุดที่จะเป็นบ่อยที่เจอก็คือตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นก้อนหนึ่ง ช่วงข้อต่อตรงนี้มา ช่วงข้อต่อข้างขานี่มาแก้มก้นตรงนี้ก็จะเป็นก้อนอีกหนึ่ง ตรงเนี้ยตรงตรงตรงเนี่ย ช่วงแก้มก้นแถวนี้ก็จะเป็นก้อน คลึงเพราะตรงนี้ปกติมันต้องไม่มี มันจะมีน้อย ค่อยๆคลึงไปแล้วอาการปวดมันจะดีขึ้น เนี่ยฮะลอง ลองดูก่อนนะครับ แก้แก้ไขเบื้องต้นก่อนครับ